สวัสดีครับแฟนๆเกษตรมือทองทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านป่าไผ่ ตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัด กาฬสินธุ์ วันนี้เราพาทุกท่านเข้ามาลุยถึงสวนของ พุทราสามรสสงวนทอง ที่นี่จะเป็นพุทราสามรสสงวนทองนะครับ มาดูเทคนิคการตัดแต่งกิ่ง ของพุทราสามรสสงวนทองว่าตัดแต่งกิ่งแล้วเป็นยังไง ทีนี้เขาจะตัดแต่งกิ่งไว้ต้นเดียวเหมือนกับพุทราที่เรา พูดกันถึงกันเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้พูดถึงการ ไว้กิ่งของกลุ่มพุทราที่เป็น พุทราบอมเบย์ คือไว้ต้นเดียวไว้กิ่งเดียว วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านมาดู การไว้กิ่งของ พุทราสามรสสงวนทองของบ้านป่าไผ่ พุทรานะครับเวลาที่ต้นเขาอายุนานๆเนี่ย เวลาที่ต้นเขาอายุนานมากๆอันนี้ก็คือ อายุหลายสิบปีแล้วนะครับเห็นไหมครับ เปลือกเขาก็จะ หนาเป็นร่องแยก แล้วก็เป็นที่สะสมของกลุ่มเชื้อรา นะฮะ เป็นกลุ่มสะสมของเชื้อราแล้วก็เป็นที่สะสมของ พวกไข่แมลง พวกหนอน กลุ่มเหล่านี้ ทำไมเราถึงจะต้องมีการล้างต้น นะอันนี้คือปัญหาที่เราต้องบอกกันตรงๆเลยว่าทำไมเราถึงต้องล้างต้นนะครับ ก็คือช่วยกำจัดวงจรของพวกเชื้อรา พวก หนอนไข่หนอนไข่แมลง ยิ่งพุทราอายุมากขึ้นนะครับ ร่องพวกนี้ก็จะยิ่งลึก ร่องพวกเปลือกพวกนี้ก็จะยิ่งลึก ก็ยิ่งเป็นที่ ชอบของกลุ่มแมลงศัตรูพืชชอบของ โรคพวกเชื้อรา ทีนี้เรามาดูว่าการไว้กิ่งที่นี่เขาจะไว้กิ่งเพียงกิ่งเดียว ยังไงก็ ไว้กิ่งเดียวนะครับอันนี้ผมรับประกันเลยว่าเขาจะไว้เพียงกิ่งเดียวแต่ เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันมีสองกิ่ง มันมีสองกิ่ง ที่ทางกลุ่มของบ้านป่าไผ่เนี่ยต้องใส่เอาไว้อย่างนี้เพราะว่าอย่างไงเพราะว่า เผื่อนะครับเพราะที่นี่จะลมแรง ถ้ามรสุมเข้ามาหรือว่าพายุเข้ามาเนี่ย กิ่งมันจะฉีกขาดหักง่าย ดังนั้นก็คือ เขาก็จะไว้สองกิ่ง นะครับ เนี่ยที่เขาไว้สองกิ่งตรงเนี้ย เพราะว่า ป้องกันการฉีกขาดป้องกันการหักของ ต้นพุทราคือป้องกันความเสียหาย แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องคัดนะครับเขาจะต้องคัดเหลือแค่กิ่งเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นพุทรากลุ่ม ของ บ้านป่าไผ่ที่เป็นพุทราสามรสแสงทอง ซึ่งการตัดแต่งกิ่งนะครับ นะฮะ พอที่เราเริ่มขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามีกิ่งแขนงเขาจะตัดแขนงทิ้งเลยนะครับ ในช่วงนี้เขาจะตัดกิ่งแขนงทิ้งหมดเลย จนมาถึงที่ความสูงระดับ1เมตร50เซนนี่ครับ พอความสูงระดับ1เมตร50เซนเราจะเริ่มเห็นว่าเขาไว้กิ่ง นะฮะ เขาจะเริ่มไว้กิ่งแขนง นะครับ และการไว้กิ่งแขนงเนี่ยจะไว้ที่2กิ่งหรือ3กิ่งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับอันเนี้ยอยู่ที่ทางสวนของเราเลย ถ้าต้องการทรงพุ่มใหญ่อาจจะไว้3ก็ได้ถ้าดูแลสมบูรณ์ดีนะ อันนี้เขาจะไว้ที่3กิ่งนะครับ1กิ่ง2กิ่ง แล้วก็3กิ่ง3กิ่ง พอครบ3กิ่งปุ๊บเขาตัดยอดเลยครับ ครบ3กิ่งแล้วเขาตัดยอดเลย แล้วก็กลุ่มที่เป็นกิ่งแขนง ตัวนี้ ก็ต้องมีการผูกแล้วครับ จะต้องผูกกับ ค้างละนะฮะ ตรงนี้จะต้องมีการผูกกับค้างเพื่อยึดละ นี่คือการทำ แต่งกิ่งของ พุทรานะครับทำเหมือนกับพุทราบอมเบย์ที่ผม พูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะฮะ จากลำต้นขึ้นมานะครับ จาก กิ่งที่เขาเอาไว้ขึ้นมากิ่งตอนนี้ก็สมบูรณ์มากเลยนะครับกิ่งนี้ใหญ่มาก เส้นผ่าศูนย์กลางนี่น่าจะได้ประมาณสัก2เซนละ เขาเมื่อ กิ่งที่มันอยู่ต่ำกว่า1เมตร50เซนเนี่ยเขาจะตัดทิ้งเลย แล้วก็เริ่มไว้ที่ กิ่งที่สูงประมาณ1เมตร50 1เมตร60เซนเขาจะเริ่มไว้กิ่ง แขนง ที่สวนนี้จะไว้3กิ่งก็คือ1กิ่งแขนง1ที่1แขนงที่2แล้วก็แขนงที่3แล้วก็ตัดยอด ที่เขาตัดยอดเมนเห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็เวลาเขาทำแบบนี้มันจะสะดวกแล้วก็ง่าย ต่อการดูแลผลผลิต และที่สำคัญคือต้นเขาเนี่ยจะสมบูรณ์มากเลยนะครับ ต้นเขาจะสมบูรณ์มาก จริงๆนะเราจะเห็นว่า ก็ไหนบอกว่าให้ไว้ต้นเดียว ก็อย่าลืมนะครับว่าที่เนี่ยเขาไว้ต้นเดียวก็จริง แต่ตอนนี้เขาไว้คู่ไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็พายุเข้า มีหลายสวนที่ต้องรื้อสวนกันใหม่กันเลย นะพายุเข้าเมื่อคืนนี้หลายสวนรื้อ หักไปหมด อันนี้ก็เริ่มไว้แล้วครับเห็นไหม ตัวเนี้ย เขา ไว้2กิ่งใช่ไหมไว้2กิ่งกิ่งที่1กิ่งที่2แต่พอรู้แล้วว่ากิ่งที่1เนี่ยมันสมบูรณ์ เดี๋ยวกิ่งนี้จะโดนตัดทิ้งครับ เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ คือกิ่งเนี้ย ถูกสางออกหมดแล้วไม่มีกิ่งแขนงแล้ว กิ่งที่จะทิ้งเนี่ยจะถูกสางทิ้งละไม่มีอะไรละเราตัดทิ้งอย่างเดียว แต่กิ่งเมนกิ่งต้นแม่พันธุ์ที่จะเอาไว้ต่อไปก็คือ สองแขนงนี้นะครับเห็นไหม ไปแล้วครับ จากแขนงที่1วิ่งตรงมา กิ่งแขนงพวกนี้เขาจะเอาไว้หมดนะครับยกเว้นกิ่งกระโดงที่มันพุ่งขึ้นข้างบน ถ้ากิ่งกระโดงที่ขึ้นข้างบนนี่เขาจะตัดทิ้ง แล้วก็เริ่ม ล็อกเริ่มโน้มนะครับ เริ่มโน้มกิ่งละ แล้วก็จะล็อก อันนี้กิ่งลักษณะที่เป็นกิ่งกระโดงแบบนี้ จะถูกตัดทิ้งนะครับ ที่เป็นกิ่งกระโดงที่พุ่งขึ้นข้างบนเนี่ยจะถูกตัดทิ้ง ส่วนกิ่งแขนงที่2เห็นไหม พอถึงแขนงที่2ปุ๊บ เขาก็จะตัดยอดเลย มันจะไว้ได้ทั้ง2ยอด2แขนงหรือ3แขนงนะพอตัดแขนงยอด ตัดยอดเสร็จ ก็ไล่มาเลยครับเห็นไหม แขนงมันก็จะมา ตามมาเลยครับ มาสู่ค้างที่เราทำเอาไว้ แล้วก็จะถูกล็อก ถูกผูกด้วยเชือกนะครับที่นี่ ตอนนี้ก็จะพยายาม ใช้การ ล็อกคอไว้ก่อน นะ เพื่อให้ต้นไม่ ไปตามแรงลมเพราะลมที่นี่แรง เขาไว้2ต้นก็จริงแต่เขาจะต้องตัดทิ้ง แล้วทีนี้ ไว้ต้นเดียวเนี่ย มันอลังการแค่ไหนเรามาดูแปลงใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแปลงใหญ่ อันนี้ที่กำลังให้ผลผลิตอยู่นะครับ นี่คือ พุทราที่จะเริ่ม สะสมอาหาร ดูลำต้นของเขาครับ นะ มือผมนี่ กำไม่หุ้มแล้วครับ นะ เพราะฉะนั้น ต้นเดียวนี่แหละ สมบูรณ์มากเพราะมีเห็ดด้วยอันนี้เห็ดหูหนู ผลพลอยได้ผลพลอยได้ ต้นเดียวนะครับ จากไว้ที่เมื่อกี้ไว้2ต้นเนาะเราที่เห็นอยู่แล้วก็พอถึงเวลา ทำงานจริงๆเขาก็จะเหลือไว้เพียงต้นเดียว แล้วต้นเดียวอย่างเงี้ยมันจะสมบูรณ์มาก ครับ ต้นใหญ่สวยไหมครับ กิ่งแขนงที่ออกไปเนี่ยยังกำไม่มิดเลยครับดูสิ ดูสินะครับ กำไม่หุ้มครับเฉพาะกิ่งแขนง ที่ออกมานี่ก็แบบใหญ่มาก กิ่งที่1กิ่งที่2แล้วก็ตัดยอด เรามาดูทรงพุ่มกันครับ เนี่ยคือทรงพุ่มที่มันบานออกไป อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นพุทราสามรส เป็นพุทราสามรสสงวนทองนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับว่าเป็นพุทราสามรสสงวนทอง และ สวนตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือจะเริ่มสะสมอาหารกันแล้ว ตอนนี้จะเริ่มสะสมอาหารเพื่อเปิดตาดอกกันแล้ว เดี๋ยวครับเพิ่งแต่งกิ่ง เขากำลังสางกิ่งกันเลย มั่นใจได้เลยนะครับว่า เรา เอาจากสวนจริงเอาจากประสบการณ์จริงเข้ามาคุยกัน เห็นไหมครับ ต้นเขาจะใหญ่มาก การไว้กิ่งเดียวในต้นเขาจะใหญ่และสมบูรณ์มาก นะครับมันก็จะมากิ่งเดียวเลย เฉพาะกิ่ง เนี้ยกิ่งแขนงนี่ก็ กำ <laughs> ไม่สุดเลยครับ เพราะ เราจะไว้เยอะต้นทำไมในเมื่อไว้ต้นเดียวแล้วมันให้ผลผลิตที่ดีกว่า การดูแลการจัดการง่ายกว่า ที่ทำ คนละไร่ รายได้ก็อยู่ประมาณเดือน ปีหนึ่งต่อรอบการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 200,000 ถึง 300,000 บาทเลยนะครับ พุทราสงวนทอง สามรสสงวนทอง นะ ดูต้นแต่ละต้นเนี่ยสมบูรณ์มากครับ เห็นไหมฮะ ต้นนี่แบบ ต้นเท่าขา ก็ดูต้นที่ทรงพุ่มเหรอครับไว้แค่2กิ่ง นะครับ ไว้แค่2กิ่งเท่านั้นนี่ แล้วก็ที่เราเห็นตอนนี้ทำไมเขายังไม่ออกดอกก็กำลังจะสะสมครับ แล้วลูกของพุทราสามรสสงวนทองเป็นยังไงเดี๋ยว ต้นสมบูรณ์ ต้นใหญ่ สมบูรณ์กิ่งแขนงกิ่งสาขานี่แบบ ไปสุดครับ และที่นี่เขาจะปลูกเป็นแบบสลับฟันปลานะครับ จะไม่ได้ปลูกตรงกันจะปลูกเป็นแบบสลับฟันปลากันอยู่ นี่คือ พุทรา สามรสสงวนทองลูกไม่ใหญ่นะครับลูกเล็กๆลูกเล็กๆ สามรสสงวนทอง น่าสนใจไหมครับว่าการตัดแต่งกิ่ง การไว้ต้นเนี่ย พุทราสามรสนี่ สามารถไว้ต้นเดียวได้ แล้วก็ได้คุณภาพดีมากๆด้วย สำหรับท่านใดที่ มีคำถามนะก็สามารถที่จะ สอบถามเราเข้ามาทางคอมเมนต์นะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลย นะครับเราก็ยินดีจะมา หาคำตอบให้กับ ทุกท่าน นี่คือ มองเห็นไหมครับมุมมันน่าจะดูยากหน่อย นี่คือลูกของ นี่ครับ สามรสสงวนทอง ของทีมเกษตรมือทองบ้านป่าไผ่นะครับอันนี้เป็นส่วนของสมาชิก ของทีมงานเราเลยนะครับ ส่วนของสมาชิก ทีมงานเกษตรมือทองบ้านป่าไผ่เลยท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้ พุทราสงวนทองไปชิมหรือเอาไปจำหน่าย ก็จะสามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ที่สวนเอาไว้เลยนะครับ นะ สมบูรณ์จริงๆครับ เพราะฉะนั้น เราไปปรับเปลี่ยนดูนะครับว่าใครที่ไว้ต้นเยอะๆนะ ใครที่ไว้ต้นเยอะๆเนี่ย นะ อันนี้ก็ไว้2กิ่งนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บ กิ่งที่อยู่พวกนี้โดนตัดทิ้งละ ที่ต่ำกว่า1 เมตร 50 เซนเขาจะตัดทิ้งแล้วก็ไว้กิ่งที่สูงประมาณ1.50 เมตร 1.60 เมตร จะเริ่มไว้กิ่ง วันนี้เอาของจริงจากสวนมาเลยนะครับ มาเล่าให้ฟัง ไว้ต้นเดียวนะครับ อยากให้ทุกท่านลองเอา วิธีการนี้ไปใช้กับสวนของเรา เนี่ยครับ เห็นรอยไหมครับ รอยไว้เมื่อก่อนไว้2ต้นนะ แต่พอคัดกิ่งต้นที่สมบูรณ์ได้แล้วเขาก็จะตัดกิ่งนี้ทิ้ง อันนี้จะไว้ที่3ต้นเลยไว้3กิ่ง นี่คือ เทคนิคการไว้ ของกลุ่มพุทราสามรสสงวนทอง ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ สำหรับสมาชิกท่านไหน มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลย นี่คือ ลูกนะครับ ลูกจะเป็นรูปทรง เหมือนไข่ไก่นะ เป็นวงรี แต่ลูกไม่ใหญ่นะครับลูกเล็ก ท่านไหนที่มีคำถามคอมเมนต์มาถามกันนะครับคอมเมนต์มาถามกันสำหรับวันนี้ ผมตุ๋งณัฐวัฒน์จากทีมเกษตรมือทองก็จะขอ ลาทุกท่านไป เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับท่านไหน ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปเพื่อนๆของเราหรือ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเกษตรมือทองของเราด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ